พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 1 มิถุนายน 2568 นะทุกคน ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้านตะวันตกเชียงใหม่ด้านตอนบนนะครับ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปางด้านตอนบน แพร่ อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร เพชรบูรณ์ ตาก เน้นด้านชายแดนครับ อาจจะตกหนักเน้นด้านแถวน่านตอนบนแล้วก็เชียงรายตอนบน ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 60% ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดเลย หนองคาย อุดรธานี หนองบัวลำภู ขอนแก่นด้านตอนบน สกลนคร บึงกาฬ นครพนม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร อำนาจเจริญ ยโสธร ร้อยเอ็ดด้านตอนบน และอุบลราชธานีด้านตะวันออกเนาะ อาจจะตกหนักแช่นะครับ บางพื้นที่แถวบึงกาฬ สกลด้านตอนบน นครพนมครับ แล้วก็หนองคาย ภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองกระจายนะพี่ร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครสวรรค์ด้านตะวันออกติดกับลพบุรี ลพบุรี สระบุรีครับ พระนครศรีอยุธยา กรุงเทพมหานคร ปริมณฑลครับผม กาญจนบุรีด้านชายแดน ราชบุรีด้านชายแดน บ้านคาสวนผึ้งนะครับ ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ครับผม ส่วนมากแถวนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้วติดปราจีน ฉะเชิงเทราติดปราจีนนะครับ จันทบุรีและตราดครับผม ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองกระจายร้อยละ 40-60% ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณ จังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพรจะเป็นฝนเล็กน้อยปานกลางนะ 3 จังหวัดนี้ปล่อยๆ เน้นปล่อยๆครับ ระนอง พังงา ภูเก็ต อาจจะมีฝนตกหนักตกแช่บางพื้นที่แถวระนอง พังงาครับ สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรังครับ แล้วก็นราธิวาส คลื่นทะเลก็อ่าวไทยและอันดามันตอนล่างก็ประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองก็คลื่นสูงประมาณ 2 เมตรครับ ส่วนอันดามันตอนบนคลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร แล้วก็บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรนะครับ